สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะพามาเที่ยวตลาดไทเหมือนเดิมวันนี้ วันนี้อากาศครึ้มๆ แต่ว่าก็เสี่ยงมานะพี่น้อง มาดูทุเรียนเหมือนเดิม ดูซิว่าราคาเขาจะขึ้นหรือลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าดูแล้วน่าจะราคาไม่น่าจะลงหรอก น่าจะขึ้นอยู่ ไปดูว่าจะมีทุเรียนจากสวนไหนมั่งนะ จากจังหวัดไหนมั่ง ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูกัน ครับพี่น้อง อันนี้ก็มาถึงตลาดไทแล้ว เดี๋ยวเราลองลงไปดูราคากัน ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้ว ไป ฝนก็จะตกพี่น้อง ไป เราไปดูกัน ตลาดเงาะ โอ้ เงาะเยอะมากเลย เงาะเยอะมากเลย เยอะมากเลย มะไฟ เงาะ สวย โอ้ เท่าไหร่นะ โอ้ เงาะ เงาะโรงเรียน เงาะสี สวยอยู่นะ มะไฟ เงาะสี สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ เออ เงาะสี โอ้ วันนี้ผลไม้เยอะ เงาะ เงาะเยอะวันนี้ เงาะ มะไฟ เช้าก็จะวุ่นวาย
ไปครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
35 ครับ 35 บาท 35 กับ 33
เดี๋ยวมาดู แต่เป็นถุงก็มี โอ้ 50 <laughs> แต่เป็นถุงก็มี ถุงละ 100 ด้านนี้เป็นเงาะ โอ้ เป็นช่อก็มี ช่อ 5 บาท กระท้อน กระท้อน โอ้ กระท้อนเยอะมากเลย ท้อน กระท้อนห่อปลาจีน เดี๋ยวไปดู โอ้ในลิ้นจี่จักรพรรดิ
ได้ครับ
ครับ
สวยๆ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้คิดไป80 บาท
80 บาท
80 บาทมีอยู่6 ลัง ตัวนี้คิดให้90 บาท ตัวสวยสุดนี้ให้100 เดียว
100 เดียว เดี๋ยวไปดูทุเรียนกันนะเดี๋ยวกลับมา
ได้ ครับได้ครับ
โอ้ ซอยนี้ก็จะเป็นทุเรียน ซอย22ทุเรียนสุขไทม์ นี่ราคาเป็นไง วันนี้ราคาเป็นไงครับ
นี่นะ
เท่าไหร่นะวันนี้
อนุ160
เนี่ยนะ
นี่200
ของจันทร์หรือของระยองมีไหมใช่ไหมอ๋อของจันทร์
200 จัน นี่ 200
อันนี้200โอ้ด้านนี้200 อันนี้ 160อันนี้ล่ะ
400 ไป มา
อันนี้ล่ะ
185 185
โอ้ 185โอ้โหราคาวันนี้ ราคาก็ยังสูงอยู่นะครับ185อันนี้เท่าไหร่ ร้อย
กลาง กลางไม่สวย อันนี้กลางย่อม
เท่าไหร่ครับเนี่ย
170 170
107ราคาก็
มันยังไม่สุกนะมันได้เสาร์อาทิตย์
โอ
ว่า
้
ไม่หนัก
ต้องสุกกว่าราคาแพงกว่าราคาแพง
ของระยอง ดูเนื้อ จันทร์ของระยองส่วนราคาก็ อันนี้ตกไซส์ ราคาก็ยังสูงอยู่ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆไป หมอนทอง
ทองสุดท้ายรถ
ท้ายรถ ตำหนิเนื้อดี
อันนี้ของอะไรคะเนี่ย
ของจันค่ะ
จันทร์
เท่าไหร่
อันไหนคะ นี่เหรอ160
160สุกไหม
นะคะ
ไม่สุกไหม
ค่ะ
สุกแล้วใช่ไหม สุกใช่ไหมเนี่ย สุกท้ายรถ เดี๋ยวแม่ค้ากำลัง เข้าไปดูเนื้ออยู่ เลาะไป
140ครับ140 140 140หมดเลยพี่
140หมดเลย
ครับ อันนี้สุกสุกสุกอันนั้นยังไม่สุกอันนั้นก็ปูดีนะลูกใหญ่พี่หาปูเต็มเลย
ทำไมสีมันเขียว
ไอ้ของจันทร์อ่ะ
จัน
จับ
อ๋อของอยู่ร้านเนี่ยนะ
ครับ พอ
100อันนี้ก็104
ครับพี่แถวนี้140หมดเลย
โอ้อันนี้ลูกใหญ่
เนี่ยลูกใหญ่นี่ก็ดีนะมันยังไม่สุกนะพี่ผมว่าปูเต็มเลยพี่ หาปูเต็ม
ลูกใหญ่
หาปูได้มันลูกใหญ่ แกะได้พรุ่งนี้
แกะได้พรุ่งนี้
นี่พี่ดูหาปูเต็มเลย นี่
โอ้ลูกใหญ่
อันนี้เท่าไหร่
104 104 หมดแล้ว
104 หมดแล้ว
อย่าทายเรียบเอาไปเอาของ
แต่เฉยๆนะไม่กด อันนี้ดิบใช่ไหม
แกะได้
เป็นไง สุกแล้วนะ
เอาไปถึงเขาเอง
อ๋อ ตอนนี้ป่านนี้คนรถค่ะ
เราเอาไปเมื่อกี้5 เข่ง
โอ้ ไปเมื่อกี้5 เข่งโอ้เนื้อดีอยู่นะเนื้อดีอยู่สุกแล้ว ทางนู้นด้านนู้นทำไมสีเป็นงั้น
อันนั้นยังไม่สุกอ่ะพี่ของซีสะเกต
ยังไม่สุกใช่ไหม โอ้ของศรีสะเกษ
ครับ
ราคาเป็นไงศรีสะเกษ
อันนั้นมัน
แพงใช่ไหมหรือเหมือนกัน
160มันยังไม่สุก
160โอ้ยังไม่สุก โอเคกำลัง ดูราคากันอยู่ราคาก็ น่าเล่นอยู่
เปลือกบางเลย
เปลือกบางด้วย
ค้าจะให้เกียรติ
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวค่อยแวะมาดูใหม่ สวยอยู่เนื้อดีอร่อย
ปล่อย มาไปเยอะ
ทุเรียนก็ ยังเยอะอยู่นะ ยังเยอะอยู่เยอะอยู่
ท้ายรถจันทบุรี ไปดูหอยแครงก่อน
ท้ายรถสุดท้ายรถอันนี้เจ้าของไม่อยู่ ก็ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ อันนี้ทุเรียนก็ ราคายังทรงๆอยู่
ทุเรียนไม่เดินฝนตก
ฝนตก ฝนตกทุเรียนไม่ค่อยเนื้อดีอยู่เนี่ย
สุกแล้ว
เจ๊เท่าไหร่เนี่ย150แล้วนะ สวย
แต่วันนี้พรุ่งนี้
อ๋อ
อันนี้ก็เอามาโชว์ลูกนี้
อ๋อ
จะเป็นเด็ก สวยอยู่
ด้านนี้150แต่ว่าแกะ
เอาสุกแล้วไปมาหาใหม่
พรุ่งนี้มาลืนนี่ ไปเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ
เริ่มเนื้อดีอยู่
ดูไปเรื่อยๆวันนี้ทุเรียนออกช้านะแม่ค้าบอกฝนมันตก
กว่าจะได้ของนี่ต้องเดินสองรอบสามรอบอะเทียบราคากันก่อน
ใช่ใช่ เช็คราคากันก่อนนะพี่น้อง เนื้อไม่ดีก็ไม่เอาไป อันนี้แพ็ค ที่ว่ามีลูกค้าแล้ว
ก่อนได้
ท้ายรถ
โอ้ย
เท่าไหร่เนี่ย
170จ้ะ
170
เท่าไหร่นะ
170
170
ท้ายรถ
สุกท้ายรถแกะได้เลย
170แกะได้วันนี้เลย
โอ้กลิ่นเลยแกะได้วันนี้เมาทุเรียนเลย
โอ้กินออกแล้ว
บางวันไม่มีกลิ่นสุกเลยนะวันนี้เต็มตลาดเลยอ่ะฝนตกเนาะ ฝนตกแม่ค้ามาเอาไม่ได้
<laughs> ได้
แต่ว่ามันแบบ มันไม่ได้สุกนี่นะคะมันนมในกรอบนอก
กรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
กรอบนอก
เรื่องเรา
นี่ราคาต่ำสุดเท่าไหร่
ต่ำวันนี้มีไหมหรือมีนี่แล้ว
นะคะนี่ 160นี่160พี่
โอ้ด้านโน้น
สวยมากเลย
โอ้
อันนี้เป็นตำหนิ ตำหนินะคะเนี่ยสวย นี่
อันนี้ตำหนิทุเรียนตำหนิ
120เจ๊แกะขายได้เลย
โอ้แกะได้เลยวันนี้ใช่ไหม
สวยเลยสวย มันเนี่ยมันแค่แตกแบบเนี้ยเนี่ยเนื้อมันสวยมากเลย
นี้อันนี้ตำหนิ
อยากกินเลยอยากกินใหญ่
ลูกใหญ่มากไหมข้างล่างหรือเหมือนกัน
ข้างล่างก็มันกั้นข้างบนข้างล่าง
อันนี้พอได้
โอ
ค่ะ
อยู่
้
ได้120 บาท120แกะ
เดี๋ยวนะเข่งนี้น่าสนใจ
ถ้าลูกสวยเราก็ขายอยู่ แต่มันสุกหมดเลยใช่ไหม
มันไอ้นี่เลยนะ
เขาร้อยกินมันขายได้หมดเลยพี่เนี่ยเขาแกะดูเนี่ย
ตัวข้างล่าง
เปลือกบางมากมันเพิ่งลงจากรถเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะเอาอันนี้แหละ110 บาท
เอาใช่ไหม
ได้อยู่ถ้ามันแห้ง
มี107มี106 เอาไปแกะ
ได้แล้วหนึ่งเข่ง
อยู่ลงไหน ลงไหน
ล็อกทางท้ายติดถนนเลย ไปเดี๋ยว รถไปส่งถึงที่ร้าน ไปส่งที่รถ ไปกัน ได้กี่รอบแล้ววันเนี้ย
ไม่รู้จะเท่าไหร่แล้ว
ไม่ได้นับเลย
ไม่นับหรอกผมทำอะไรบ้าง
ทุเรียนออกดีไหมวันเนี้ย
ดีอยู่ดี
วันนี้นะ
อยู่ลงไหนนะ
ฮะ
อยู่ลงไหนพี่
ล็อก ท้าย ติดถนน ไป ช่วงนู้น
ไหนครับ
อันสีดำ331นี่ก็เต็มเลย
ไหนครับ
นั่นน่ะ โอ้331โอเค นี่ขึ้นทุเรียนกัน ฝนตกไหมเมื่อคืน
ผมไม่รู้นั่นนะ
เลอะหลับ <laughs> อย่างเดียวหมดไหม
เราสองคน
ซื้อเสร็จแล้วก็จะมีรถมาส่งตามรถ พ่อค้าแม่ค้าเยอะเลยวันนี้ เงาะก็เยอะนะวันนี้ ราคาก็ พอได้อยู่ เรียบร้อยพี่น้องสองเข่งแรกก็เอามาเก็บไว้บนรถก่อน เอามาเก็บไว้บนรถก็ผ้าคลุมไว้พี่น้อง เอากระสอบคลุมไว้ เดี๋ยวเราไปดูต่อว่าจะได้เพิ่มอีก ไป ลองกอง เงาะ เยอะเลยนะ เท่าไหร่ครับ
33 พี่ 33
33
คิดเดี๋ยวว่าหลังเราเนี่ยมันเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่
เดี๋ยวมาดู ไฟเงาะ จันทร์ ลองกอง มังคุด เดี๋ยวเดินไปดูทุเรียนกันก่อน โอ้ วันนี้มะไฟก็เยอะ โอ้ กระท้อน กระท้อนลูกใหญ่ กระท้อนก็มีแล้วนะครับ ที่ตลาดไท เดี๋ยวไปดูต่อทุเรียนกันต่อ เยอะมากทุเรียน ว่าจะลดลงก็ยังเยอะอยู่นะครับเนี่ย วันนี้สวยๆ ทั้งนั้นเลยทุเรียน สวยทั้งนั้น แล้วที่แกะ แกะเป็นเนื้อก็มี ท้ายรถ
ไปดูได้เลยจ้า
สวยๆ โอ้ กำลังห่อพัดกันสวย ไปดูร้านโน้นกัน